ナイス。
ไฮโอไฮโอสวัสดีค่ะพลินจากช่อง CoolRin Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Vayne mid lane กันนะคะ แต่ว่า เจอเซตเนี่ย เซตนี่งานหยาบมากเลยนะกะว่าจะเล่น Vayne แบบโชว์ความได้เปรียบหน่อยนะ คิดว่าจะเจอแบบพวก mage ธรรมดานะคะ แต่ดันไปเจอ assassin นะ อันนี้คือแบบโคตรหยาบหยาบจริงนะ ก็คลิปนี้นะคะมาให้กำลังใจกันหน่อยนะ ขอไลค์เยอะๆนะคะ ขอบคุณครับ ก็เราอัด ลูเซียนไปแล้ว แล้วก็ เอสเรียลไปแล้วที่เล่นเป็น mid lane นะคะ ADC ล่าสุดเนี่ย คนที่เล่น Vayne นะ เป็น pro player ก็จะเป็นแคปจากฟ n นติกนะคะ ซึ่งเขาเล่นโหดมากๆเลย วันนี้เราจะมาตามรอยของเขา และทำไมเซตตัวนี้ยืนนิ่ง หลุดเหรอนี่ เอาไฟตัดไฟตัดเน็ตหลุด ไม่จ่ายค่าเน็ต จบแล้ว first blood นี่ <laughs> เอาเลยหนึ่งตัว เพราะว่าเดี๋ยวเวล6เนี่ยเซตมันจะแรงมากเลยนะคะ เราอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้นะ รีบรีบก่อน โอเค เรามาพูดถึงข้อดีของ Vayne mid lane นะคะ ก็ข้อดีของ Vayne mid lane เนี่ยจะ counter roaming mage นะคะ แล้วก็ sup mage นะคะ อย่างที่ 2 ก็คือ counter ทีม comp นะคะ ที่เป็น top jungle tank นะคะ อย่างที่ 3 ก็คือฟาร์มใต้ป้อมได้ง่ายกว่า mid บางตัวนะคะ ถ้าเราโดนกดเราก็ฟาร์มหน้าป้อมได้เลยสบายๆนะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ split ได้ดีกว่า mid แน่นอนนะคะ แต่ว่าต้อง need item ตาม time เป๊ะๆเลยนะ ว่าไงวัยรุ่น มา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  เตรียม gank อุ้ยแฟนแล้วฮะ ชามชามไม่โดนนะ โอ้ ไม่โดน ไม่เป็นไร เพราะเราบอกข้อดีไปแล้วใช่ไหม มันจะต้องมีข้อเสียแน่นอนนะคะสำหรับ Vayne mid lane เดี๋ยวพี่จะบอกนะ ใจเย็นๆ ดูคลิปให้จบนะคะ ตอนนี้เราก็ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะคะ รอ jungle มา gank หรือไม่ก็ หาจังหวะดีๆ แล้วก็ยิงฟรีเลย อุ้ย โดน poke แบบนี้ไม่รู้จะฟรีได้หรือเปล่า แล้วก็ poke คืนได้นะ โดยการใช้skill Q ในการ poke นะคะ
They will be purified.
ไอตาที่แล้วที่พี่เล่นอ่ะ มันจบไวไปหน่อยนะ เจอ mage อ่ะ คือเห็นภาพชัดเจนมากเลยอ่ะ แต่อันนี้มันเจอ assassin ไง โดนกดหนักมากเลยนะคะ ก็คือข้อเสียของ Vayne mid lane เนี่ยแหละข้อแรกเลยนะคะ เจอ assassin เวฟโอ้ยโดนอีกแล้ว ยิ่งง่วงๆอยู่ แว่นก็ไม่ค่อยจะชินเท่าไหร่เนอะ
On wings.
ตืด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  ตืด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 มานี่มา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  มา gank หน่อยครับ ตอนนี้มันยังเวล5อยู่เลย นี่ นี่ โอ้โอ โอ้โอ บึ้ม สวยครับไนซื่อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยปั้นบอล ปั้นบอล
I
ไอ้นู่นปั้นบอลมานะ บอลแตกเลย ฟาร์มต่อ ฟาร์มต่อ คือเราต้องฟาร์มอย่างหนักเลยอะ เดี๋ยวรอให้เรามีของก่อน ตอนนี้คีย์หลักของเรายังไม่ครบนะคะ ต้องได้รุนคิงแล้วก็ กุนโซอีกชิ้นหนึ่ง
Impure.
โหมันสวนวะมันสวน โอ้ skill cooldown skill มันไอ้นี่ไม่ทัน รู้งี้แฟดดีกว่า barrier ก็ไม่มีด้วย เดี๋ยวเราไปเดินดีกว่าวะถ้าสู้กับเซตตรงๆเนี่ยลำบาก
An enemy has been
สู้ยากสู้ยาก เดิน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 ไปแจม เดินไปแจมจะได้ item ไวๆขึ้นนะ ได้ kill นี่สบายเลย เว็บ เนี่ยก็ตอนแรกคิดว่าจะเจอไอ้เวลโกดไง mid lane
The shadows
ไปไหนละลูเซียน ไอ้ลูเซียนไปไหน ไม่ kill ขอ kill หน่อย2 kill double kill double kill โอ้ฮิว ฮิวเหรอฮิวก็ไม่รอด เฮ้ยเฮ้ยเซตเซตแมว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 มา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  ไอเซตปล่อยมันไปนะ เรา รีบเอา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  แมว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 มีคนปั้นบอล <laughs> มีคนปั้นบอลแล้วก็วิ่งหนีไปนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟาร์มหน้าป้อมเอานะคะ เราดัน minion อ่ะ ถ้าเราจะไป gank ใช่ไหมเราก็ดัน minion ให้ไปสุดป้อมเลยนะคะ ไปสุดป้อมเขานะ หน้าป้อมเลย และเดี๋ยว wave เนี่ยก็จะกลับมาหาเรานะ อย่างนี้ เนี่ยเราฟาร์มได้สบายหน้าป้อม โอเคนะคะ เราจะมาพูดถึงข้อเสียของเวนนะคะ อย่างแรกเลยหนักๆเลยนะคะ ก็คือเวนเนี่ยจะแพ้ตัวที่เป็น assassin นะคะ อันนี้แพ้หนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะแพ้ทางเป็น mage burst นะคะ อันนี้พอสมควรนะ ไม่ได้หนักเหมือน assassin นะ แล้วก็ เวนเนี่ยต้องพึ่ง CC จากเพื่อนเยอะนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ในการเล่น fight นะคะ ต่อไปนะคะ ก็ต้องบังคับให้ ADC เนี่ยที่อยู่ใน bot lane เนี่ยต้องเล่นตัวที่เป็น Hard CC นะคะ อย่างเช่นสเวน วารัส แอด หรือว่าเฮมินินเกอร์นะคะ ประมาณนี้ ก็มีข้อนึงก็คือ Vayne mid lane เนี่ยมันไม่ใช่ตัวโลมมิ่งที่ดีนะคะ จะเสียหายมากเลยถ้าเราเสีย CS นะ แต่ว่าเรามีข้อแก้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ดัน minion ไปลึกๆ ว้าว ลาก่อน นี่ อุ้ย โอ้กำแฟด วารัสเพื่อนลาก่อน วารัสตาย ฉันจะไม่ลืมนาย <laughs> เสียชีวิตเลยสองหน่อ มาเราต้องตั้งใจเล่นและมัวแต่พูดนี่เดี๋ยวมันจะไม่ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยสวยเพื่อน ยิงฟรีอีสปอร์ต โห มันสลับเงาไปนู่นว่ะ เสียดาย ไม่งั้นได้นะเนี่ย คือเพื่อนไม่ อุ้ยอุ้ยชิบหาย ไอโดน knock up เมื่อกี้นะฮะ อุ้ยตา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 ย โอ้ไหนซื้อ เวฟนูนู นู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 ปั้นบอลปั้นบอล <laughs> ใจเอ๋นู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 มาตายเลย มาเอาลิฟนะ ทีมเราเนี่ยมี CC พอสมควรนะ CC knock up มีแล้วนะ ทีมเราถือว่าโอเคใช้ได้ ที่จะลำบากหน่อยเจอ assassin นะ1-1ลำบากหน่อยนะคะ ต้องมีของอีกชิ้นหนึ่ง1-1นี่สบายเลยถ้าได้ของอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ทีมเรามีปัญหาครับ เนื่องจาก top lane เราดูมึนงง มึนงง ว้ายไม่ได้ kill เลย จะเอา kill โอ้โห อันนี้เยอะเกิน อันนี้เยอะเกินหนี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  มาดิวะ โถตายเลย มึนแบบนี้ ต้องกินยา ยาพาราช่วยคุณได้ ใจอ่อนตูใจอ่อนแม่งมึนมากอะเหมือนว่าจะมีคนมาน่ะ มาแล้ว <laughs> เสียงมาแล้ว ไอ้นู่ดูปั้นบอลมาแล้วครับ ปั้นบอล มาดิ มาดิ2-1ตัวที่ไหนอะโอ้โห3-1เหรอ3-1ลอง3-1 3-1ก็ยังได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหได้ได้ได้ ลูเซียนลูเซียนลูเซียน ไอ้ดิเอ้า เวนเอ้ยโดนกัดแล้วเพื่อนไม่ knock up ให้หน่อยวะ โอ้ โอ้เสียดายอ่ะเมื่อกี้ถ้าพี่ไม่โดนกัดนะพี่ได้หมดเลย4ตัว มา ได้ซอนยาจีนแดงแล้ว พร้อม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  เฮ้ยไส้อ่อนไส้อ่อนไส้อ่อนจะทำแบบนี้ไม่ได้ เนี่ยคือที่พี่บอกว่ามันมึนมันมึนอย่างนี้เว้ยไส้อ่อน ไอเซตฆ่าไส้อ่อนไอเซตตายอ้าว โหไปนู่นแหละอดเลย เนี่ยไส้อ่อนอย่ามึนได้ไหมเพื่อนนี่เตือนหลายคนแล้วนะเขาก็ยังไม่ฟังนะ เฮ้ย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  มามามาหนูนู่หนูนู่หนูนู่โอ้แรงแรง jungle เราแรงมากเลยอ่ะ เข้าไป ไปฆ่ามัน โหดูเลือดโชแกตเดเดี๋ยวจะยิงให้ละลายเลยเลือดดูเลือดมันนะเยอะมากนี่นี่นี่ เลือดเยอะเหรอโชแกต หายไปเลยฮะโชแกตนอนอาปากอยู่ตรง <laughs> ตัวมันใหญ่มากเฮ้ยเฮ้ยเซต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 ตาย ใครจะมาสู้กับท่านเวน มาดิเวนแรงมากไปละ คนจริงคนจริงต้องอยู่ข้างหน้าสต็อปวอตอัดไปดี คนจริงครับ อ้าวไม่ได้คิวไอ้นี่ก็ได้ ได้เลยคนจริงได้แม่ง คนจริงต้องได้ป้อมคือดูที่เล่นเด็กโคตรหิวอะ <laughs> หิวมาก พี่กินข้าวมาแล้วนะทุกคน ไม่ค่อยอยากออกซอนย่าเท่าไหร่นะแต่ว่าในเกมนี้มันต้องออกจริงๆว่ะ โอ้เพื่อนเพื่อนไปก่อนเลยอะ เหลือคนเดียว มาคนเดียวก็ไม่กลัวมาดิมาดิยิงให้ละลายไม่ให้หมดอะตายตายเออใครจะสู้ใครจะสู้มามาดิมาไม่กลัวเว้ยโอ้ <laughs> โดนเอ็กโซน่ะ โอ้เพื่อนแม่ง ไม่ระวังเลย จบแล้วครับ เกมเริ่มนานแล้วคะเริ่มนานก็เริ่มตึงเฮ้ยเซตเจ้าโอ้โหโดนอีกแล้วไม่ตายหรอก มันช่วง late game แล้วนะคะเซตไม่ค่อยโหดแล้ว
I hear the
เริ่มมีของแล้วไม่กลัว มา อุ้ยอู้เร่งเร่งเร่งไอ้นุ่มปั้นบอลมาปั้นบอลกระจิ๋ว เข้าเลย บวก
Release them from
นี่โชเกตโชเกตโชเกต ตัวใหญ่มาก เวลกอดเวลกอดนี่ ถ้าไม่จัดการมันจะ ulti ฟรีนะ
On
มาเลยมาเลยมาเลย อ้าวกดยอมแล้ว โอ้ GGWP ทุกคน เอาไป ก็ช่วงนี้นะคะยังไม่มี skin ใหม่เข้ามานะ เราอาจจะมาเล่นในเซิร์ฟไทยบ่อยๆนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะ ดู damage แบบเยอะมากเวอร์ พี่นี่ หิวไม่พอแถมยังเข้าไปตายโง่ๆหลายรอบด้วยนะคะ ก็ตัดออกไปนะ เดี๋ยวจะตัดออก <laughs> โอเค ก็เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า บ๊ายบาย